สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ วิธีการผูกตะกร้อตกปลาหน้าดินนะครับ เอ่อเราจะไปตกปลานิลปลายี่สก ปลาอะไรก็ช่างนะฮะ ที่เราใช้ เม็ดโฟมนะฮะ เกี่ยวเบ็ดนะเราจะใช้ตะกร้อแบบนี้สำหรับ ปั้นเหยื่อ ปั้นเหยื่อใส่ตรงนี้นะครับคราวนี้สำหรับมือใหม่บางคนอาจจะ ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมัดยังไงนะครับ มัดยังไงบางทีก็ไปซื้อแบบสำเร็จมานะฮะมันก็มีราคา ค่อนข้างแพงเนาะแล้วก็ คุณภาพอาจจะ ไม่ได้เหมือนกับเรามัดเองนะครับ วันนี้เลยจะมาลองแนะนำนะฮะ วิธีการผูกตะกร้อแบบไม่ยากนะครับง่ายๆนะฮะ อันดับแรกเราก็ต้อง เตรียมอุปกรณ์นะครับที่สำคัญเลยก็คือตะกร้อนะครับ ตะกร้อแบบนี้เป็นตะกร้อแบบสำเร็จแล้วนะครับ แบบนี้ฮะซึ่งจะมีลวดในนะฮะแกนแกนไส้ข้างในนี้นะฮะ นะครับ แข็งแรงในระดับหนึ่งนะครับ บางคนก็จะชอบเป็นตะกร้อที่มันมีรีเวต อยู่นะครับ ก็แล้วแต่ถนัดนะฮะโดยส่วนตัวผมแล้วอะไรก็ได้นะครับ อะไรก็ได้ที่มันมีรีเวตอยู่ข้างในนี่ก็จะมีราคาแพงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะฮะแต่นักตกปลาหลายท่านก็บอกว่า อันที่มันมี ลูกปัดนะฮะ มันชอบแตกนะฮะใช้สองสามคนก็แตกแล้วอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ เราก็มาดูวิธีการนะฮะตอนนี้เรามีตะกร้อหนึ่งลูกนะครับจะตกปลาเล็กปลาใหญ่ก็ ไล่ระดับความโตของตะกร้อนั้นๆไปแล้วกันนะครับ อีกอันหนึ่งเราต้องมีนะครับสำคัญเลยก็คือตัวเบ็ด ตัวเบ็ดนะครับ ตัวเบ็ด ตัวเบ็ดก็เลือกใช้ ตามความเหมาะสมของ งานเลยแล้วกันนะครับ อ่าอย่างเช่นว่าเราจะไปตกปลาเกล็ดเล็กๆนะฮะบางคนก็นิยมใช้เบ็ด ตระกูลพวกชินุชินุอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเป็นงานใหญ่ๆหน่อยงานที่จะต้องใช้ความ ความโหดนะฮะ <laughs> ก็เป็นพวกนี่เบ็ดก้านตรงๆอย่างนี้นะครับมีรูนะครับ นะ เขาเรียกว่าถ้าเป็นทรงนี้ก็อีเซอร์นะฮะ อีเซอร์ตึ๊ดๆๆอะไรก็จำไม่ได้แล้วแต่จำได้ว่าแค่อีเซอร์นะฮะ โอเคเราก็รู้ขนาดตรงนี้แล้วก็ประเด็นก็คือการจะมามัดนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่ละเรื่องในเรื่องของรายละเอียดของตัวเบ็ดอีกทีนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือสายสายลีดนะฮะ หรือสายหน้าหรือสายชิ่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เป็นสาย พี อี นะครับ ไดนีมาหรือจะเป็นสาย เอ็น ก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ แล้วแต่งานที่จะเลือกใช้นะครับ อย่างสาย เอ็น บางทีก็ไปบอกแข่งนะ สวายแข่งเงินล่ารางวัลกันนะครับ พวกเซียนๆล่ารางวัลกันก็จะส่วนมากจะใช้สาย เอ็น เล็กๆนะฮะ แล้วก็ ส่วนพวกขาโหดที่ตกปลาบึกอะตามบึงสำราญหรือตามที่ไหนก็จะใช้พวกสาย พี อี สายไดนีมานี่เป็นหลักนะ ส่วนงานเขื่อนงานหน้าดินนะครับ ก็จะใช้สายพวกนี้นะฮะ สายไดนีมาสาย พี อี เนี่ยนะครับ ใช้ค่อนข้างที่จะใช้ได้นานนะฮะ คราวนี้เราจะมา วิธีการมัดเบ็ด คราวนี้ ผมตั้งใจจะมัดเบ็ดแค่สองตัวท้ายนะครับ สองตัวตรงนี้ ตรงตูดนี่ เดี๋ยวลองมาดูกันเนาะ เราจะใช้เบ็ดกันแค่สองตัวเท่านั้นเองนะครับ เราใช้เบ็ดกันแค่นี้ วิธีการมัดนะครับ เราได้ตัวเบ็ดมาแล้วหนึ่งกันนะฮะ เราก็ เอาสายลีดที่เราเตรียมไว้นี้นะครับ สาย พี อี ที่เราเตรียมไว้นะฮะ สอดเข้าไปนะครับ หันหน้า หันหน้า เกสรเนี่ยเข้าหาตัวเรานะครับ เราก็ สอด สอดสายนี้เข้าไปเลยปึ๊บ มันจะอยู่ในลักษณะนี้ครับ อยู่ในลักษณะนี้ นะครับ เห็นไหมฮะ หลุด <laughs> เอาใหม่นะฮะ สอดไปนะครับ สอดไปปึ๊บ นี่ ขอโทษนะ ขออนุญาตนะ ใส่แว่นฮะ มองไม่เห็นครับ โอเค ได้แล้วนะครับ คราวนี้ เราจะ ทำให้มันเป็นห่วงอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะเป็นห่วงอย่างนี้นะครับ แบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะ แล้วเราก็ม้วนครับ ม้วนไอ้ห่วงเนี้ย กับ ก้านเบ็ดเนี่ยฮะ ตัวเบ็ดเลยนะครับ ม้วนไปเลยครับ ม้วนไปเลย กี่รอบก็ว่ากันไป สองสามรอบ สี่รอบนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แล้วแต่ชอบเลย อันนี้ผมเอาสี่รอบนะครับ สี่รอบเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะเป็นห่วงลักษณะอย่างนี้นะครับ ดูกล้องดู เป็นห่วงลักษณะนี้ เราก็เอาสายที่เหลือนี้นะครับ ลอยเข้าไปในห่วงนี้เลยนะครับ ลอยเข้าไป นะครับ ลอยเข้าไปปุ๊บ นี่ฮะ แล้วเราก็ดึงสาย ดึงสายที่เราลอยเข้าไปเมื่อกี้นะครับ ดึงไปเลยฮะ ดึงไปเลย ดึงหัวดึงท้ายนะครับ ควรที่จะมีคีมนะฮะ ถ้าเบ็ดตัวเล็กๆอาจจะต้องใช้คีม เดี๋ยวมันอันตราย อย่างนี้ ครับ เนี่ยลักษณะมันจะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ แน่นแน่นอนนะฮะ ลองดูครับ ลองดูใกล้ๆครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ นี่ฮะ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะ ผมจะต่อจากตรงนี้เลย จะต่อจากตรงนี้เลยนะครับ มัด มัดแบบเดียวกันเลยนะครับ มัดแบบเดียวกัน ลักษณะเดียวกันเลย ก็คือ ร้อยจาก หน้าเกสรนี้เข้าไปหาหัวมันนะ หาตัวมันนะครับ แล้วก็พันนะ ม้วน พันมันในลักษณะนี้ พันเลย แล้วก็ดึง เราจะได้ เราก็แล้วเราก็ เพื่อความเรียบร้อยนะ คนจะเอาไฟลน บางคนก็เอาไฟจะเอาไฟลนบริเวณนี้นะ เพื่อเก็บความเรียบร้อยก็ไม่ว่ากันครับ ได้เหมือนกัน หรือไม่ต้องลนก็ได้นะครับ ตกแต่งนะเพื่อความเรียบร้อย เราจะได้เบ็ดลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้ แบบนี้ก็งาน jigging งานทะเลนะครับ เงื่อนแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เบ็ดสองตัวจะทำแบบ slow jig อะไรก็ ใช้ได้เหมือนกัน งานทะเลก็ได้ฮะ รับรองรับประกันแน่นอนครับ เบ็ดง้างอย่างเดียวครับ เงื่อนไม่มีหลุดนะครับ เบ็ดง้างเบ็ดหักอย่างเดียวนะฮะ เงื่อนไม่มีหลุด เสร็จแล้วผมจะมาประกอบกับไอ้ตัวเนี้ยห้อยสองตัวนะครับ ห้อยสองตัว วิธีการก็คือ จับมันให้มันอยู่ลักษณะแนวนี้ก่อน เวลาเรามัดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ก็ไม่เป๊ะมากสักทีเดียว แต่ก็เท่ากันในระดับสายตานะครับ ลองดูนะฮะ ผมจะ มันจะมีห่วงตรงนี้นะครับ เราจะใช้ เราสอดเข้าไปเลยครับ สอดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว มันจะมี รูตรงนี้นะครับ เราทำเป็นรูตรงนี้นะ แล้วเราก็เอาเบ็ดเนี่ยครับ ร้อยเข้าไปเลยครับ ร้อยวนเลยครับ ร้อยวน วนไปเรื่อยๆครับ กี่รอบก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ สามสี่รอบ ห้ารอบ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไล่มันลงมานะครับ ไล่สายมันลงมานะครับ แล้วเราก็ดึงให้ตึงนะ ดึงให้ตึงครับ นี่ครับ นี่ฮะ เสร็จแล้วครับ รับรองแข็งแรงนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับหากาวร้อนนะครับกาวร้อนมาหยอดตรงปมตรงนี้นะฮะกันคลายนะแต่ถ้าเราตกปลาเล็กๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ตกปลาใหญ่ๆหน่อยก็อาจจะ พันมันสักหน่อยหนึ่งนะฮะเอาเอาเอากาวมาหยอดมันสักหน่อยนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับเบ็ดสองตัวแบบนี้นะครับเหมาะสำหรับตก ปลานิลนะครับแต่ขนาดเบ็ดนะฮะอาจจะต้องเล็กลงมากว่านี้เยอะนะครับ หรือจะเป็นจินุ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดห้า เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม แล้วแต่ขนาดปลานะครับ นะแต่ถ้าเกิดว่าจะไปตก ปลายี่สกใหญ่ๆนะฮะ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ครับไม่ผิดกติกาครับ แต่ใช้จะเป็นเบ็ดตัวเดียวก็จะดีกว่านะครับหรือเบ็ด บนล่างนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับว่าใช้กันยังไงนะครับ อันนี้ก็ลอง ลองดูกันคร่าวๆนะครับเป็นแบบนี้นะ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยฮะสำหรับมือใหม่นะครับ มือเก่าจะมาชมก็ไม่ว่ากันนะครับอันนี้สำหรับมือใหม่บางคนที่จะเอ้ยมัดยังไงวะ มันใช้เงื่อนแบบไหนเนี่ยมันมัดแล้วมันจะแน่นไหมอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับนะฮะวิธีการมัดเป็นอย่างนี้โอเคครับขอบคุณนะครับ